สวัสดีครับผม โอ้ พามาชมทีมงานโกแขกนะครับ ปลูกอ้อยในไหนา เกี่ยวเข่าออก ขาข้อปลูกเลยครับผม เหลือให้นี่ให้สุดท้ายครับพอดีผมมาหอดเหลือก็เลยเริ่มให้นี่พอดี สองให้นี่แล้วแล้วนะครับ เอา โรงงานก็สิเปิดแล้ว เร่งปลูกอ้อยครับผมแปลงสุดท้ายแล้ว ปลูกได้แล้วก็สิถอด ถอดออกใช้คีบนะครับมัน แปลงร่างเป็นรถคีบนะครับมันแมสซี่ฟอร์ดโกแขก เอาตั้งไหน ถอยเปล่า ถอย ถอยเงา นะครับบรรยากาศบ้านผม ติดภูเขา สวยงามจริงๆโอ้แต่ว่าไงตีมาทางนี่ ลมโตนภูนะครับ หน้าหนาว อ้าวจะสิ้นเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับ วันที่ถ่ายก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับผม ได้ยินข่าวว่าเขาจะสิเปิดโรงงานวันที่ห้าบ่ รับรถวันที่สามหรือวันที่สี่นี่แหละจำบ่ได้ เอาแมสซี่ฟอร์ดเพลาเดียวก็เฟี้ยวได้ อ้อยคืองอแท้ล่ะ เนี่ยครับข้านหนาเป็นข้านหนารถสิบล้อครับ มันเลยบ่ได้เอากระสอบปุ๋ย กระสอบปุ๋ยใส่ใบมีด แต่เกียใส่ข้านเดิมนะบอกโอ้ยกล้อตลอดนะครับนี่ ยกหางขึ้นยกล้อเลย แต่ว่าแต่ใส่ใส่ข้านสิบล้อเข้าไปเนี่ยบ่ต้องห่วง มันสิบ่ดีเลย เครื่องปลูกก็เป็น กลกิจบ้านโป่งนะครับ เป็นหัวหาสิบ อ้าวส่งท้ายกันหน่อยครับปีนี้ แล้วแปลงนี้ก็จบฤดูกาลแล้วครับ สำหรับ แมสซี่ฟอร์ด ต่อไปก็จะกลายเป็นรถชีพแล้วนะครับบัดนี้ อำลาวงการเป็นรถไถแล้วนะครับ จากรถไถจะกลายเป็นรถชีพแล้ว
ไหนเรื่องไรวะ
มันจะเกิดใช่ปะ เรื่องหมกหลายนะมันจะเกิดป่ะเหรอ ครับ เกิดบ่เกิดก็ว่าไปหยังครับผมอ้อยก็อ้อยอย่าของที่ก็ที่อย่าของดอก บ่เกิดกับปลูกเขาเขาก็ละ เพราะว่า ไถหางพ่วนสองรอบ สามรอบ เอาเลยบ่ได้ไถหางสามครับ หน้าผมแต่ไถหางสามบ่ได้ ไถหางสามลมเลย เดี๋ยวมันจะได้คอนเทนต์ไง ปลูกไปตามแดนเลยครับบ่มีว่าซื้อว่างอ เอาเลย โอ้ยไง จักหมุนบ่หมุนจักตัดบ่ตัดอ้อย มันแกนข้างล่างนะ ตัดแน่บ่ตัดแน่ ตูด ตูดหลายกว่า โกแขก Channel นะครับรถเผาเดี่ยวมาปลูกอ้อยเอาเครื่องไงมาปลูกกะสิ ถามว่ารถมันแห้งบ่รถมันแห้งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันปลูกเลิกไป มันดึงบ่ไปครับผม ดึงปุ๊บมันก็ล้อมันก็ขวดมันก็บ่หมุน เอาที่เจ้าของ ปกติผมก็ใส่รถไอ้เสียลั่นนะครับมาปลูก สองเผา รู้สึกว่ามันสิแกนข้างล่างนี่มึงแล้ว เกิดบ่บ่อ้อยจะได้สาอุตลุดแล้วคิดว่า แต่เผาเดียวมันจะได้เลี้ยงหางตลอดเวลานะ เอาอ้อยเบิดแล้ว ฮอดบ่ เบิดบ่ฮอด เดี๋ยวมาต่อแม่สองลำนึงเอามาต่อน่ะ โอ้ยมนกุยถวยแมสซี่ปลอดไฟ บ่ได้พ่อกันโดนนะครับ ผมเห็นว่าบ่ได้พ่อยังได้บ่ได้พ่อใน จอกล้องเนาะ บ่ได้ถ่ายโดนแล้วหาถ่ายในทางอื่น รถเจ้าของบ่ได้ถ่ายเลย โอ้อ้อยเสียทวัดนะ เกิดดีแท้ ทีมงานไร่สุภโชคนะครับ โอ้ เกิดงามตลอด นี่ครับเพิ่นเอามาขูดไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนี่ โอ้เกิดงามหนาดีครับ ฮะกำลังขึ้นมาเอาอ้อย โอ้แดดก็ฮ้อนเนี่ย กำลังสิเที่ยง